ตอนนี้ก็อยู่ในบ้านละพี่น้องนี่อันนี้บ้านเพื่อนติ๊กอีกหลังนึงนี่ตะกี้เขาก็อยู่นี่แหละกับยาเฒ่ากับมีฝ่ายเขานี่ก็พญากาอันนี้ก็อีกหลังนึงกำลังกินข้าวอยู่นี่ อยู่ตรงข้ามกันละจ้ะนี่หลังนี้อันนี้ให้เพิ่นเซา หลังนี้มีหน่อยแล้วอยู่นี่แหละ สิพาเบิ่งในบ้านอันนี้รถเพื่อนติ๊ก อันนี้รถหลวงพ่ออันนี้ก็รถมีหน่อย มือไปหับกับขี่ขั้นนั้นแหละไปหับอันนั้นรถพญาไนรถวีออดแล้วสมัยเราไปคู่นี่แล้วเศร้าเป็นเลย
เราเดินทางเป็นแบบ
กำลังเมียดเขาโอ้ยแขกไหม
ได้ ไปทางแบบหมดเนาะ
แขกไหม
โอ้บักแข่งนะสูเอาบักแข่งมาไว้ตีนดิ้นแข่ง
อะไร แขก นี่แหละหลานข่อยใหญ่ขึ้นนี่เป็นหน้าตาจั่งสิแหละนี่ หน้าตาแบบตัวนี้นี่แหละ นี่บอกอยู่บ้านเนี่ย
เอาพวกมาบันนี้กล้องเขาละเอามา
ขึ้นนี่แหละนี่
อันนั้นเจ้าเทศถึงได้ไปหากล้องหันไปแต่ไปหาหมาถ้ากินเบียร์
นี่ นี่โค
โอ้โอ้เดี๋ยว ให้สู้ถือไปให้หมาให้พอได้อยู่หน้า
ถ่ายวิว นี่อยู่บ้านนี่ ลังเมียนพระเขามาได้กินเขาแล้ว อันนี้ผู้มากินน้ำนี่จะไปพาไปเบิ่งแมวอยู่ในเฮียนนอนอยู่
ก็ไปใช้เบิ่งบักแข่งมันต้องบักแข่งผู้หลังบ้านผุนต้นใหญ่ยัง ก็ไปทาง ทางเราไป
ว่าสิเข้าไปในบ้านอีกอยู่เขาไปคลิปไปต่อกันเอา
เป็นอี
โอ้ยอันนี้พักเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งอยู่เดี๋ยวพาไปเบิ่งในเฮียนก่อน
ของข้างในกับพ่อเขาต้องเขาถึงบ้านถึงบ้านก็ต้องตายจะหลอกนอกแล้วก็ข้างในก็นอกห้ามบนบ้าน มันโหกมากเลย
แสนกว่าคนนี้น่ะขั้นนั้น อันนี้มาพอเบิ่งในบ้านจ้ะนี่ อันขึ้นแรกเขาก็มานอนอยู่นี่แหละบ้านเพื่อนติ๊ก นี่ อันนี้อีกตัวหนึ่งแมวมียี่หน่อยนี่ แล้วมีหาตัวแหละ ไปไทยระบุอีกตัวหนึ่ง อันนี้บ้านแม่หมอบ้านหมอดูนี่สิ คุณหมอนี่นี่ ตะกี้เขาก็อยู่นี่แหละจ้ะอยู่บ้านหลังนั้น หลังที่ข่อยบอกให้ฟังว่าเพิ่นให้เช่าที่แรกอยู่บ้านหลังนี้นี่หน่อยก็เลยสร้างอีกหลังนึงเขาก็เลยไปอยู่พุ่นกับบันมียายฝ่ายกับพญกา แล้วก็พอจะอยู่โดนเตือพญกาแล้วก็เลยตายมีฝ่ายก็เลยเอาเงินไปสร้างอีกบ้านอีกหลังนึงไว้ให้ข่อยพาไปเบิ่งอยู่ นี่ภาพพระ อันนี้แขบคู่ไม่เกือบ มีสีดำ แล้วก็ตัวสามสี ตัวขาวๆไปใส่รู้ตัวนั้นอ้วนตะหักตะหัก หางขอดๆนั่น นี่จ้ะ นี่หิ้งพระเป็นเขาพามาเบิ่งรูป รูปครอบครัวนี่ รูปมีน้อยไปเที่ยว นั่นนะ อันนี้รูปน้าปู อาปูก็น้องฟางน้องฟาง ฟางเขาก็ต้นเขาอันนี้รูป ต้น ไอติ๊กรับปริญญานี่ สมัยติ๊กเป็นสาวๆอยู่เพิ่นน่ะ อันนี้ตอนอยู่กรุงเทพจำได้อยู่เขาไปเที่ยวน้ำเขาแหละอันนี้ ในตอนติ๊กเป็นเด็กหน่อยอนุบาล นี่คือว่าต่างกันเด้ออันนี้อายเขา นี่พอยี่ในนี่มียี่น้อย อันนี้ไปรับรางวัลเป็นครู่ มียี่น้อยกับพอยี่ในก็เป็นครู่น้อยกับครู่ในอันนั้นรูปหลาน อันนี้ก็แม่นวัดอัน หลวงพ่อคุณนี่เพิ่นไปเที่ยวมานี่รูปครอบครัวนี่ พวกนี้มีสีวันพอยี่ในมียี่น้อยติ๊กต้น อันนี้พอยี่ในวันครู่อยู่อำเภอบัวใหญ่นี่ อันนี้ก็รูปเพื่อนติ๊กนี่ตอนเป็นเด็กน้อยนี่ก็ไผบุนี่กับอันอาแหงเขาบ่จักนี่ อันนี้แห่เทียน อันนี้ก็รูปเพื่อนติ๊กนี่อันนี้รูปเขาเป็นเด็กน้อยนี่ นี่ตอนนี้สมัยนักเรียนนี่ ตอนนี้เรียนโรงเรียนอมรศิลป์ถ้าจำไม่ผิดนี่ อันนี้ก็รูปต้นก็รูปติ๊กอันนี้รูปอาโป ไปรับปริญญาอาโป อันนั้นก็รูป ป้าลุงรับปริญญาอันนี้ไอ้อ้อย อาโป ต้น ติ๊ก อันนั้นรูปพญายใน เยมีหน่อยสมัยเป็นคุณครู มัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผมมีน้อยจ้ะนี่แล้วก็รับดูดวงพร้อมเด้อ เบิ่งไพ่ อิหยังของเราน่ะแต่ข่อยก็บ่ได้เบิ่งนำเราดอก สำหรับลูกศิษย์เราเพิ่นก็สิฮู้จักอยู่ดอกมันมาเบิ่งประจำอันนี้ก็เทิงบ้านมีหน่อยเทิงบ้านมันหกก็ต้องไปถ่ายดอกถ่ายแต่นี่ก็พอ ถ่ายไปให้บูมเบิ่งนำ อันนี้ก็สิเป็นห้อง ก็มักแต่รูปตอนเด็กน้อยนั่นแหละ <laughs> มีเบิดนะติ๊ก อันนี้ก็สิเป็นห้องตะกี้มันเป็นห้องโล่งๆเด้สมัยข่อยอยู่สมัยข่อยเป็นเด็กน้อยนี่ อันนี้เพิ่นก็เลยมานั่นเขาบ่ได้เปิดไฟเนาะไฟอยู่นอกอยู่หม้องใดวะ เบิ่งมืดๆจังซี่แหละนี่ ไปกินข้าวหมดแต่แล้วอันนี้รูปเพิ่นอันนี้ของเพิ่นเก็บไว้อันนี้รูปไม่ยี่น้อย เกียรติบัตรศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดอันนี้รูปต้นรับปริญญา พระเทพอันนี้ก็เพิ่นไปเที่ยวอีกแล้วแหละ เฒ่ามากก็เสียมากก็ไปเที่ยวนี่เที่ยวบางใดบ่ขอบ่จักคือกันล่ะนี่ อันนี้ก็ห้องน้ำ วันนี้รูป <laughs> นับหนึ่ง รูปนับหนึ่งรูปต้นนี่ มันนั่นบ่มีไฟเปิดบ่ไม่น้อยบางนี่
มันเลยไฟติดสวิตช์แรกอะ
มันมืด นี่ ถ่ายแจ้งๆนะอันนี้รูปติดกับต้นตะกี้เป็นนาฬิกาเลยนี่ มันก็ให้ห่างกันแล้วรูปติดกับต้นมาใส่นี่ตอนเป็นเด็กน้อยนี่ แจ้งๆก็ให้มันมืด
ขายบักเขืออันพ่วงบักแข่งต้นยังไงนั้นเบิ่งแน่ พ่วงตีนไปเลย
อันนี้เบิ่งแจ้งๆพี่น้องว่าให้มันมืดเนาะนี่ เป็นรูปรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่9มันสิแม่นร4กับร5อันนั้นก็รูปในหลวง ไปเที่ยวเพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นก็60กว่าแล้วเนาะที่จริงก็เป็นครูทั้งสองคนนั่นแหละ นั่นรูปไอ้ต้น ไอ้คุณนายติ๊กเพิ่น รับปริญญา อันนี้ก็หลานมีนิดหน่อยนี่น้องนับหนึ่งลูกต้นนี่ แล้วก็มีน้องนิ้วตันแต่ท่านได้เฮ็ดตินี่น้องนับหนึ่ง นี่นับหนึ่ง พิญญาพัฒน์นี่ อันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำนะจ๊ะห้องน้ำสองห้องติดกัน พอไปเลยมาโดนมีอะไรก็เฮ็ดอันเปลี่ยนไม้หลายอย่างอยู่ ว่ามันยังเอาท้ายไว้เบิ่งเจ้าของนี่แหละจนโดนเขาได้มาบ้านอันนี้ก็มด ปลา ท้ายไว้เบิ่งเจ้าว่าโดนปานใดสิได้มาอีกอันนี้ก็ครัว กินกาแฟเดี๋ยวสิพาไปหาพญานาคอยู่บ้านอยู่นา ไปเบิ่งอันบ้านหน้าเรา นี่ก็เครื่องแต่งตัวนี่ นั่นก็แผ่นไฟโซลาร์เซลล์อันนี้ก็จิบของกระจอกกระแจกไป ยีน้อยให้เรายังบอกแต่ข่อยไปถ่ายบักแข่งไงบักแข่งไงอยู่ นี่หลังบ้านจ้า นี่ ก็ฮ้อน เดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่งบ้านข่อยอยู่ อันนี้ตะกี้มันมีบ้านอยู่เด้เพิ่นทุบออกเพิ่นสิเฮ็ดใหม่เพิ่นนะ มีสองสามหลังเพิ่นได้ข้างหัวบ้าน เพิ่นบ่รู้จักกันแหละ นี่มึงล้างถ้วย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่ยนี่ บ่ซ้ำเฮ็ดดอกใหญ่แล้วอยู่คนเดียวเพิ่นอยู่ในแล้วนอนนา แล้วก็อยู่กับแมวหาตัวแล้วนั่นแหละ ไปถ่ายบ่เห็นบ่เบิดเดี๋ยวมันพากันไปโอ้ยนี่เด้ก็พามาเบิ่งมีฝ่ายกับพญกานี่ นำเสนอนี่ มีฝ่ายนี่แหละคนเลี้ยงข่อยนี่ มีฝ่ายผลไม้นี่แหละนี่คนเลี้ยงข่อยนี่พญกา แล้วก็เป็นคู่นี่ นี่แหละผู้เลี้ยงข่อยนี่แหละคนเฮ็ดเฮียนนี่ข่อยนี่แหละกับเพิ่นนี่แหละเฮ็ดให้ ย่านหลานบ่มีหม่องอยู่ วิว นี่ของกินมีหน่อยบัวหิมะ ก็แก้วมังกรก็ไปใส่ตู้เย็นบ่จักบ่เห็นเอาใส่ แล้วก็พาไปเบิ่งผักก็จ้ะเดี๋ยวน้องเอาซ้ำนี้ก่อนดิ แล้วค่อยถ่ายจากคลิปสั้นลงของเมียฝ่ายกัน นี่ล่ะพี่น้องผู้ชุบเลี้ยงข่อยเพิ่นคันบ่มีอั่น เลี้ยงข่อยจนใหญ่นี่คันบ่มีเพิ่นข่อยก็บ่ได้ใหญ่เด้นี่ ผู้เลี้ยงข่อยมีฝ่ายกับพ่อใหญ่กาพี่น้องเพิ่นตายเบิดแล้วล่ะ เพิ่นก็30กว่าสิ40แล้วนี่ เพิ่นนั่นล่ะผู้เฮ็ดเฮียนนี่ข่อยเดี๋ยวข่อยสิพาออกไปเบิ่ง มันย่านนั่น ที่แรกพ่อใหญ่กาตายก็เลยอั่นได้เงินประกันได้เงินหยังพอมาแล้วเป็นครูเก่าเนาะก็เลยไปยี่ฝ่ายก็เลยไปเฮ็ดเฮียนนี่ข่อยตามบีข่อยอยู่บ้านที่เพิ่นเซาสันเดียวนั่นล่ะ เป็นลายหินอ่อนน่ะเดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่งอยู่ นี่แหละผู้มีพระคุณของข่อยก็ได้ พี่น้อยแล้วก็เบิ่งคือกันนั่นแหละแต่นี่พูดเลี้ยงข่อยเนี่ย นี่ฝ่ายก็พ่อใหญ่กานี่ โดนๆมายามเพิ่น คลิปนี้ก็รีวิวให้เบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้องในหม่องบ้านข่อยเคยอยู่นี่ เป็นเด็กน้อยนี่ต่อไปข่อยสิพาไปเบิ่งบ้านข่อย อยู่ในฝ่ายแล้วสร้างไว้ให้แต่ดูแล้วเป็นจังไดไว้เบิ่งก่อน ก็สิถ่ายให้เบิ่งแต่ทางนอกเพราะว่ามีคนอยู่อยู่จ้ะนี่ ไปก่อนออกเดินทางได้พร้อมแล้ว อันกำลังสิออกไปหาพญาไน ก็เลยมาแวะบ้านข่อยเคยอยู่กันนี่แหละหลังนี้แหละ เนี่ยฝ่ายแล้วเงินพญากามาสร้างให้ข่อยนี่ หลังนี้แต่ข่อยอยู่พุ่นตั้งแต่เรียนหนังสือพุ่น แต่สมัยใดพุ่นนี่ อันนี้มากันของโฟฮอนแดดนี่ ทายเบิ่งจะเข้าซื้อว่าทายโดนดอก นี่แหละคิดฮอดอยู่มีคนอยู่พี่น้องข่อยก็เลยว่าเขาไปกวนเพิ่นนี่ หลังนี้ละจ้านี่บ้านข่อยนั่น